โรมาโน่และสายหงส์แจงข่าวเทรนต์กับมาดริดมีความคืบหน้าแค่ไหน อีซักราคาโหด 150 ล้าน มิลานรอเซ้งนูนเยส สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 29 ธันวาคมกับผมโค้ชแอคครับ สวัสดีครับ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ครับ วันหยุด พักผ่อนนะฮะ วันนี้วันอาทิตย์แล้วก็บวกกับนี่เป็นวันหยุดยาวด้วยของวันปีใหม่ บางคนอาจจะอยู่ข้างนอกอะไรก็ตาม แต่ผมมีข่าวมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ข่าวลิเวอร์พูลเรื่องราวของเทรนต์เนี่ยยังต้องมาพูดคุยกันต่อ มาดูมุมมองจากโรมาโน่แล้วก็นักข่าวสายหงส์เพิ่มเติมอีกสักคน 2 คนแล้วกันนะว่าเขามีความเห็นเรื่องที่ว่ามาก้าบอกว่ามาดริดเนี่ย แบบจ่อจะได้แบบเหมือนเทรนต์เนี่ยไปแจ้งว่าอยากไปมาดริดจริงหรือไม่ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้กันแล้วก็เรื่องอื่นๆที่น่าสนใจด้วย กดไลค์กดแชร์กันรอเลยนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับ พื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหิน ใครอยากปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน กันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat โทร 0632081188 นะครับ มาครับมาดูข่าวสารกันนะฮะ แน่นอนครับถ้าเกี่ยวกับ preview ข้อมูล preview แบบเต็มๆให้ไปดูข่าวของวันที่ 28 ธันวาคมนะครับก็มีไว้แบบจัดเต็ม รวมไปถึงเรื่องราวของเทรนต์ที่เป็นเกี่ยวกับที่มาก้าบอกเอาไว้ด้วยนะฮะว่า มาก้าสื่อสเปนนะก็บอกว่าเทรนต์เนี่ยแจ้งกับลิเวอร์พูลแล้วว่าอยากไปมาดริด วันนี้เดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมกันแต่ก่อนอื่นดูโปรแกรมย้ำเตือนกันหน่อยว่าค่ำคืนนี้มีบอลนะเดี๋ยวจะลืมกันค่ำคืนนี้มีบอลครับลิเวอร์พูลของเราเนี่ยเตะกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปเยือนที่ลังลอนดอนสเตเดียมนะครับเวลาเที่ยงคืน 15 นาที ไม่ใช่เพลงของ 25 Hour นะครับไม่ใช่นะแต่ถ่ายทอดสดทาง True Premier League ฟุตบอล 1 นะ ทีนี้ จุดที่ต้องระวังในแง่ของใบเหลืองนะการสะสมใบเหลืองนะจะติดโทษแบนเพราะว่าถ้าติดโทษแบนสมมติ เขาบอกว่ามันจะแบนพ่วงไปถึงนัดที่เจอกับแมนยูไนเต็ดด้วย เพียงแต่ว่า มันจะมีความสงสัยนิดนึงก่อนที่จะไปถึงรายชื่อผมขอพูดถึงกฎนิดนึงคือตามหลักเนี่ยภายใน19นัดแรกนะฮะ19นัดแรกนะครับเพื่อนๆถ้าใครโดนใบเหลือง5ใบ จะโดนแบน1นัดเนาะใน19นัดแรกแต่ถ้าใครรอดภายใน19นัดแรกผ่านไปแล้ว คุณยังไม่โดนใบเหลืองครบ5ใบคุณจะทบยอดไปเลยรอไปแบนทีเดียวตอนครบ10ใบ ซึ่ง ตามหลักแล้วถ้าเราดูตารางคะแนนนะครับตอนนี้ทีมอื่นๆน่ะณตอนนี้นะทีมอื่นๆเตะ18ส่วนลิเวอร์พูลเตะ17นัดถูกไหมลิเวอร์พูลเตะน้อยกว่าคู่แข่ง1นัดก็คือมีเกมเอเวอร์ตันที่เลื่อนไป นั่นแปลว่าคืนนี้ลิเวอร์พูลเจอเวสต์แฮมเนี่ยของลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่งนัดที่18ในขณะที่คู่ต่อสู้ทีมอื่นๆเขาเป็นนัดที่19แล้วนั่นแปลว่า คู่ต่อสู้เขาจะตัดจบครึ่งซีซั่นแล้วแต่ของเราอ่ะมันหายไปนัดนึงมันเป็น18เพราะว่าเกมกับเอเวอร์ตันมันเลื่อนออกไปนั่นแปลว่าของเราอ่ะมันจะไปตัดนัดที่19คือเกมเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ในวันที่5มกราคม นั่นก็คือถ้าผู้เล่นดังต่อไปนี้นะครับรายชื่อที่มี4ใบดังต่อไปนี้ต้องระวังตัว 1 ดาร์วินนูนเยส 2 อิบราฮิมาโกนาเต้ซึ่งโกนาเต้โดนแบนอยู่ไม่น่ามีอะไรแล้วก็3ครับนะ ไรอันกาเฟนแบกด้วยครับนี่ไรอันกาเฟนแบกคือคนที่ต้องระวังนูนเยสกับกาเฟนแบกเราพูดกันแบบนี้ในเกมนัดนี้นะคือโกนาเต้เขายังไม่หายเจ็บไม่น่าโดนอยู่แล้วยังไงโกนาเต้น่าจะไป ถึงนัดแมนยูได้สบายๆโกนาเต้ไม่น่ามีชื่ออยู่แล้ว ส่วนพวกที่โดน3ใบนะก็จะมีเทรนต์โคดี้กักโปโซบอสไลพวกนี้ก็ต้องระวังอย่าไปทะเลอะทะล่าแบบ โดน 1 2 3อะไรอย่างเงี้ย โดน1กับ2ให้มันครบ5อย่าไปโดนแบบนั้นมันจะโดนใบแดงแล้วไปแบนนัดแมนยูด้วยซ้ำถ้าอย่างนั้นนะฮะอย่าทำแต่ว่านี่เขาใส่ชื่อโซบอสไลมา โซบอสไลเนี่ยมันเพิ่งโดนโทษแบนไปไม่ใช่หรือ ผมก็งงว่ามันเพิ่งโดนโทษแบนไปแล้วทำไม ถึงใส่ชื่อมาผมว่าอันนี้ข้อมูลของ The Standard เมืองนอกอาจจะตกนะฮะแต่ว่าเอาที่แน่ๆเลยนูนเยสกับโกนาเต้เนี่ยขออภัย นูนเยสกับกาเฟนแบกเนี่ยต้องระวังใบเหลืองคืนนี้ไม่อย่างนั้นเกมกับแมนยู โอ้โหถ้าไม่มีกาเฟนแบกไม่มีนูนเยสผมว่ามันยังมีคนแทนได้เว้ยมันยังมีโชต้ามันยังมีดีอาร์ต นะ ไม่มีจริงๆเลยก็มีกักโปอะที่เล่นหน้าได้แต่ตรงกาเฟนแบกเนี่ยโอ้โหคือมีเอนโดเล่นได้แต่เอนโดก็คนละแบบกับ กาเฟนแบกอะดังนั้นคืนนี้ระวังหน่อยนะกาเฟนแบกอย่าพยายามโดนใบเหลืองนะ แล้วก็ช่วงท้ายเกมถ้าเราปิดเกมได้ หรืออะไรก็ตามอาจจะต้องเปลี่ยนกาเฟนแบกออกไปพักหน่อยนะเพื่อความไม่ซวยนะฮะนี่คือ จุดที่ต้องระวังส่วนคู่แข่งอย่างอาร์เซนอลเนี่ย บทสัมภาษณ์ล่าสุดจากอาร์เตต้าเหมือนจะบอกเพิ่มเติมครับว่าโอ้โหอาการของบูกาโยซาก้าที่บาดเจ็บ hamstring อย่างหนักเนี่ยแล้วต้อง ไปผ่าตัด hamstring เนี่ย อาจจะต้องพักมากกว่า2เดือนครับ ซึ่งโดยธรรมชาติเลยครับพวกที่ผ่าตัด hamstring ย้ำนะถ้าเป็นการผ่าตัดแล้วเป็นแบบเป็นการเจ็บแบบขั้นสุดนะ บางที2ไม่พอซึ่งอาร์เตต้าพูดเองเลยครับอาร์เตต้าบอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูการฟื้นตัวแต่ที่แน่ๆเขาบอกว่า it will be more than 2 months มันจะมากกว่า2เดือนมีความเป็นไปได้ครับที่อาจจะไปถึง3หรือ4ขึ้นอยู่กับการฟื้นตัวและนี่จะคือความเสียหายอย่างหนัก ของทางอาร์เซนอลเลยครับ บูกาโยซาก้าเดอะแบกในแนวรุกนะครับ ทีนี้มากันที่เรื่องราวของลิเวอร์พูลเรากันต่อนะครับเรื่องราวของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนมาดูนักข่าวสายหงส์บวกกับโรมาโน่พูดกันหน่อยก่อนอื่นผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีสั้นๆนะครับนั่นก็คือ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400ปีบางกรอบหอมอร่อยมีเลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี3สาขาโทรสั่ง Delivery 02 105 4555 การันตีความอร่อยหรือแอดไลน์ PC Pizza นะครับ เริ่มต้นผมขอพาไปดูนักข่าวสายหงส์กันก่อนอย่างลูอิสสตีลแล้วก็โดมินิกคิงนี่ช่วยกันเขียนเลยครับใน Daily Mail นะผนึกกำลังกันหาข้อมูลมาให้ นะสองคนนี้เป็นนักข่าวสายหงส์ผมให้อยู่สัก tier 2ฟังได้ครับ ไม่เลวครับอาจจะยังไม่ใช่ถึงขั้นนักข่าวสายหงส์ tier 1แต่เป็น tier 2เขาบอกว่าลิเวอร์พูล เขาถามแหล่งข่าววงในเข้าไปแล้วว่าไอ้ข่าวที่มาก้าบอกว่าเทรนต์เนี่ยแจ้งกับลิเวอร์พูลแล้วว่าอยากไปมาดริดเรื่องของความท้าทายใหม่ใช่ไหม เขาบอกเรื่องนี้ถามแหล่งข่าววงในสโมสรลิเวอร์พูลเข้าไปแหล่งข่าววงในบอกว่า ไม่จริง คือเขาพูดแบบนี้ก่อนเขาบอกว่า เทรนต์ยังไม่ได้ไปตกลงใดๆกับมาดริด ซึ่งถ้าเราตีความให้ดีมาก้าเมื่อวานเขาก็บอกว่ายังไม่ได้ไปตกลงกับมาดริดนะแค่บอกกับลิเวอร์พูลว่าใจอยากไปมาดริดเฉยๆแต่ซึ่งวันนี้สิ่งที่สายหงบอกก็คือยังไม่ได้ agree อ่ะ ยังไม่ได้ไปตอบตกลงอะไรใดๆกับมาดริดทั้งนั้น และตอนนี้แหล่งข่าววงในยืนยันนะครับว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาครับกับลิเวอร์พูลคือเทรนต์เนี่ยยังเจรจาสัญญากับลิเวอร์พูลอยู่ อันนี้ที่วงในยืนยันออกมาลิเวอร์พูลจะพยายามคุยสัญญากับเทรนต์ต่อจนกว่าจะต่อสัญญาใหม่ได้หรือจนกว่าจะ ต่อไม่ได้แล้วจริงๆแล้วนักเตะไปเลือกทีมอื่นเซ็นล่วงหน้ากับทีมอื่นแล้วคือเอาง่าย จะพยายามคุยพยายามกล่อมอย่างสุดความสามารถไปจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ว่าจะออกมาหมู่หรือจ่า นึกภาพออกใช่ไหมแหล่งข่าวยืนยันว่าเทรนต์เนี่ยยังไม่ได้ให้คำมั่นตกลงใดๆกับมาดริดเทรนต์ยังโฟกัสกับผลงานกับทีมก่อนก็คือแบบเล่นเต็มที่เพื่อทีมเพื่อสโมสรอย่างเต็มที่ก่อนในปีนี้ แต่ก็ต้องยอมรับคือเขาก็เขียนไว้นิดนึงเหมือนกันนะว่าต้องยอมรับว่าพอฝั่งสเปนเล่นข่าวแรงแบบนี้ มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้รู้เลยว่าฝั่งมาดริดหรือวงในฝั่งมาดริดค่อนข้างมั่นใจว่ามาดริดจะได้ตัวเทรนต์อาร์โนไปครอง ช่วงหลังเราเห็นนักเตะอังกฤษเนี่ยไปได้สวยด้วยในลาลิก้าสเปนเช่นจูดเบลลิงแฮมเนี่ยโอ้โหไปเบิกทางเลยแล้วก็ คว้าแชมป์กับมาดริดมากมายเลยปีที่แล้วใช่ไหมปีนี้ก็ยังผลงานดีต่อเนื่องด้วยแล้วก็ไปก็เล่นได้ดีด้วยเนาะบวกกับคอนเนอร์กาลาเกอร์เพิ่งไปซีซั่นนี้ไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดคอนเนอร์กาลาเกอร์เนี่ยก็ทำผลงานได้ดีพาแอตเลติโกมาดริดเป็นจ่าฝูงลาลิก้าสเปนอยู่ตอนนี้ ทีนี้ จาก นักข่าวสายหงส์2คนมาดูฟาบริซิโอโรมาโน่กันบ้างนะครับพูดไว้ใน YouTube นะครับของเขา YouTube นะ YouTube ของโรมาโน่ก็บอกว่าณตอนนี้โรมาโน่บอกว่ายังไม่มีข้อตกลงนะเทรนต์ยังไม่ได้ไป agreement หรือตกลงใดๆกับมาดริดและก็ยังไม่มีการสื่อสารใดๆด้วยในดีลของมาดริดกับเทรนต์มกราคม ตัด2เรื่องก่อนนะไอ้เรื่องที่ว่า คือในเนื้อข่าวมาก้าจริงๆมันเขียนนิดนึงเหมือนกันนะว่าถ้าลิเวอร์พูลพร้อมเจรจาว่า ไม่อยากเสียฟรีหรือเปล่าถ้าไม่อยากเสียฟรีมาคุยกันว่าอยากจะให้เป็นค่าตัวเท่าไหร่เนี่ย ไอ้ตรงแง่เนี้ยอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปผมเคยบอกแล้วว่านักข่าวสายหงส์ก็เคยพูดก่อนแล้วว่าลิเวอร์พูลไม่ขายอยู่แล้วมกรานะ ไม่ขายอยู่แล้วซึ่งโรมาโน่ก็บอกตรงกันว่าลิเวอร์พูลไม่มีทางปล่อยเทรนต์ในเดือนมกราอยู่แล้วแต่ถ้าต่อสัญญาไม่ได้ขึ้นมา ทีเนี้ยถ้าเป็นการ free agent อ่ะเป็นการเซ็นแบบ free agent อ่ะเขาบอกว่ามาดริดเอาแน่ มาดริดเอาแน่ๆถ้าเกิดไม่ต่อสัญญาคือยังไงมาดริดมันเอาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเจรจาแบบซื้อมกราเลยหรือไม่เอามกราก็แค่เจรจาเซ็นล่วงหน้าซึ่งทำได้ตามกฎบอสแมนด้วยไอการเซ็นล่วงหน้ากับทีมต่างแดนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็น stage ยังไงแต่ว่าณ stage ตอนนี้โรมาโน่ก็ confirm ว่าลิเวอร์พูลยังคุยสัญญากับเทรนต์แล้วก็ซาร่าฟันไดอยู่ยังอยู่ใน stage แบบนั้นยังไม่ได้อยู่ใน stage ที่ว่าจบแล้ว ซึ่งเอาจริงๆเราตีความผมย้อนกลับไปว่าสิ่งที่มาก้ารายงานเมื่อวานอ่ะ มันก็ยังไม่จบนะมาก้าแค่พูดว่าเทรนต์ได้แจ้งกับลิเวอร์พูลถึงความต้องการแล้วว่าใจอยากจะไปมาดริดเพื่อความท้าทายใหม่แต่ยังไม่ได้มา agreement อะไรกับทางฝั่งมาดริด ถูกไหม ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลก็ยังคุยสัญญาอยู่ลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องยอมแพ้นี่แม้ว่าเทรนต์จะพูดแบบนั้นแต่ลิเวอร์พูลยังคุยต่อได้นี่มันก็เป็นเรื่องปกติถูกไหมฮะดังนั้น มันก็ยังเป็นทิศทางแบบนี้และแต่ว่าเพื่อนๆครับอย่างที่ผมเคยโน้ตเอาไว้เพื่อนๆเลยว่า1มกราคม เข้าสู่1มกราคมเป็นต้นไป มาดริดมันสามารถเข้ามาคุยกับเทรนต์ในการเซ็นล่วงหน้าแบบ free agent ได้ไง ตกลงล่วงหน้าได้ด้วยไง แล้วไม่ผิดกฎด้วยไงตามกฎแล้วอ่ะดังนั้นมันจะน่ากลัวก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปแล้วอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆเมื่อวานว่าให้รอดูมกราคมอีกทีนึงผมว่าเราจะเจอข้อมูลที่มันชัดเจนกว่านี้ในขณะเดียวกันวันนี้ผมเอามาแถมให้อินดี้ไคล่านิวสีสันประจำโลกออนไลน์นะเขาบอกว่านี่ผมพูดคุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดกับเทรนต์อาโนมาคนใกล้ชิดกับเทรนต์อาโนมาไม่จริงนะมาดริดกับเทรนต์ยังไม่ได้ มีการพูดคุย agreement อะไรใดๆกันนะ จนถึงตอนนี้ และ ทางเทรนต์เนี่ยยังพยายามให้เวลาลิเวอร์พูลไปเรื่อยๆจนกว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอที่ ตรงใจอ่ะเขาใช้คำว่า Trent is giving นะ giving แปลว่าให้เนาะ LFC to the last minute นะครับจนถึงนาทีสุดท้ายเลย to offer him a contract he believe he deserve อ่ะ he deserve นะครับมันก็คือแบบ ให้รอจนกว่าจะยื่นข้อเสนอที่แบบ ที่เขาควรได้รับอ่ะข้อเสนอที่มันตรงใจเขาอะนะ จริงไม่จริงไม่รู้นะฮะแต่ว่าอินดี้ก็ ขาประจำเรื่องแต่งคอนเทนต์เหมือนกันนะแบบว่าแต่งคอนเทนต์ที่พอจะเป็นไปได้นึกภาพออกใช่ไหมนี่แล้วเขาก็มีการ เดียมาก้าเนี่ยนะถึงมาก้าหยุด ให้ข่าว fake news เกี่ยวกับเทรนต์อาโน นะอย่านะ เองจะทำให้ในสังกัดในสาขานักข่าวนะ The Rest of Our Professional เนี่ยนะ อารมณ์ประมาณว่าแบบสิ่งที่เองกำลังทำอ่ะมันทำให้แบบพวกสายข่าวอย่างพวกเราเนี่ยมันมอง ถูกมองไปในภาพลบนะ อะไรแบบเนี้ยแบบหยุดทำแบบนี้ หยุดปล่อยข่าว fake news ผมอยากจะบอกอินดี้คาร์นิวว่า บางทีก็ต้องบอกตัวเองด้วยนะฮะ นะ แบบถ้าเป็นคนอื่นที่เขาแบบว่า ไม่ได้มั่วไม่ได้ fake เลยแบบใช้จรรยาบรรณเป็นหลักมาพูดอ่ะมันค่อนข้างมีน้ำหนัก <laughs> แต่พอเป็นไอ้อินดี้คาร์นิวมาโพสเนี่ยมันแนวขำๆมากกว่านะ ก็มีคนล้อในคอมเมนต์เยอะเหมือนกันไม่เชื่อเพื่อนๆลองไปดูคอมเมนต์ก็มีคนล้อว่า <laughs> อินดี้เองก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเขาเลยนะฮะไม่ได้ต่างอะไรจากมาก้าเลยอ่ะทีนี้มาดูอาริซงเบเกอร์สัมภาษณ์กันหน่อยนะฮะสัมภาษณ์แบบ exclusive กับทาง The Times มีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้างผมสรุปแบบนี้แล้วกันเขาบอกว่ายุคอาร์เนอร์ชล็อตเนี่ยมีไอเดียการเล่นใหม่ที่ผสมเข้าไปต่อจากยุคคล็อป ก็คือมีให้เน้นการ possession บอลหรือว่าครองบอลมากขึ้น แล้วก็มีการ direct ball transition บอลน้อยลงหน่อย ไม่ได้แปลว่าไม่ทำเลยนะคำว่าน้อยลงไม่ได้แปลว่าไม่โยนบอลยาวไม่ direct เราก็เห็นว่าทุกวันนี้เราก็ยังเล่น direct แต่ว่าน้อยลงเล่นแบบใจเย็นมากขึ้นนั่นแหละนะครับอาร์เนอร์เข้ามามันเป็นงานยากเหมือนกันนะกับการที่จะมาคุมทีมต่อจากเจอร์เกนคล็อปอ่ะแต่เขาก็โชว์คุณภาพให้เห็นเขานำพาสิ่งดีๆมาเพิ่มเติมให้กับทีม ผมคิดว่าเราไม่ควรเอายุคปัจจุบันไปเทียบกับยุคคล็อปก่อนหน้านี้ที่ประสบความสำเร็จมา ยุคนั้นน่ะก็สุดยอดในแบบของตัวเอง แต่ตอนนี้เราเข้าสู่ยุคใหม่มีผู้เล่นใหม่ผสมด้วยไม่ใช่ยุคไอ้2018 19 19 20 21 22 แล้วอ่ะมันก็มีหน้าใหม่เข้ามาผสมด้วยทว่า เรายังมีความกระหายและเราก็มีความที่อยากจะขีดเขียนหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของตัวเองไม่ได้ว่าจะแบบต้องไปเดินรอยตามก๊อปปี้แบบนั้นเอาแบบเขียนแบบตัวเองเลยนะฮะทว่าเราก็เรียนรู้จากความ ในช่วงเวลา bad moment ในอดีตอะ bad moment มีหลายอย่างมากในอดีตเนาะเราเจอกันมาตลอดเนาะซึ่งอาริซงบอกว่าเราเรียนรู้จากมันและเราถึง รู้ว่าเราไม่ควรพูดถึงเรื่องแชมป์ในตอนนี้ยังเร็วไปแต่แน่นอนถ้าพูดถึงหมุดหมายเป้าหมายแน่นอนเป้าหมายเราก็เล่นเพื่ออยากจะไปถึงแชมป์ให้ได้แต่แน่นอนเราจะยังไม่พูดถึงมันและจะโฟกัสไปแบบนัดต่อนัดนี่คือสิ่งที่อาริซงเบเกอร์พูดเอาไว้แล้วก็ชื่นชมอาร์เนอร์ชล็อตนะครับ ขณะเดียวกันในเนื้อข่าวตัวเมื่อสักครู่นี้มีเขียนเสริมไว้นิดนึงเหมือนกันว่าทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะฮะ น่าจะอยู่ในแชมเปี้ยนชิพเนาะให้ความสนใจครับตอนนี้ตำแหน่งว่างผู้จัดการทีมครับให้ความสนใจจอห์นไฮทิงก้านะครับผู้ช่วยของอาร์เนอร์สล็อตอีกคนหนึ่งสตาฟโค้ชของอาร์เนอร์สล็อตนะอยากจะได้ไปคุมทีมเวสต์บรอมหน่อยเพียงแต่ว่าความยากที่หนึ่งก็คือ เวสต์บรอมจะเจรจายังไงที่จะทำให้ลิเวอร์พูลยอมปล่อยกลางซีซั่นแบบนี้ล่ะ ซึ่งยากมากลิเวอร์พูลกำลังลุ้นความสำเร็จในทุกๆรายการอยู่ในรายการใหญ่ๆอยู่ จะมายอมเสียสตาฟโค้ชคนสำคัญที่เพิ่งได้มาได้อย่างไร แล้วก็อย่างที่เราทุกคนทราบนะว่าไฮติงก้าสำคัญมากครับ ดังนั้นก็ ผมเชื่อว่าต่อให้เวสต์บรอมจะสนใจจริงๆนะโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะปล่อยก็น้อยอยู่ดี ยกเว้นตัวไฮติงก้าอาจจะต้องแบบแสดงความเจตจำนงว่าอยากไปคุมทีมเอง แต่ถ้าผมเป็นไฮติงก้านะ ผมว่าอยู่กับลิเวอร์พูลสร้างขีดเขียนประวัติศาสตร์ในซีซั่นนี้ก่อน สมมุตินะปีนี้ได้แชมป์ใหญ่นู่นนี่นั่น แล้วซัมเมอร์ค่อยไปหาทีมคุม แล้วเดี๋ยวลิเวอร์พูลค่อยหาคนมาแทนไฮติงก้าไอ้อย่างนี้ผมว่ามันดูเป็นไทม์ไลน์ที่เหมาะสมกว่า ถูกไหมเหมาะเขาอาจจะได้ทีมที่ดีกว่าเวสต์แฮมด้วย แต่เขาต้องอยู่ช่วยอาร์เนอร์ชลอตให้พาเป็นแชมป์ให้ได้เยอะๆในปีนี้ก่อน ผมคิดว่าแบบนั้นนะ ส่วนเรื่องราวของ เอซีมิลานนะครับกับดาร์วินนูนเยสนะครับมีรายงานจากมิลาน TMN นะก็เป็นสื่อ fanbase มิลานเจ้าหนึ่งผู้ติดตามกว่า 20,000 เขาบอกนะ อันนี้ผมก็ต้องบอกเพื่อนก่อนว่ากรองนิดนึงเหมือนกัน อาจจะยังไม่ใช่ระดับ tier top แน่ๆล่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่สื่อใหญ่แต่ เขาอาจจะมีวงในเอซีมิลานก็ได้เพราะเป็นสื่อสายมิลาน เขาบอกว่ามิลานเนี่ยได้มีการติดต่อหาลิเวอร์พูลแบบ direct contact เลยนะ แบบตรงๆเลย ติดต่อโดยตรงเลย เกี่ยวกับดาร์วินนูนเยสว่า พวกเราสนใจนะ แต่พวกเรายังไม่ได้ซื้อมกรานะ พวกเราอาจจะยื่นข้อเสนอซัมเมอร์หน้านะ แต่เหมือนแจ้งให้ลิเวอร์พูลทราบก่อนเลย โดย ลอสโซเนลี่หรือว่าเอซีมิลานเนี่ย มีแผนที่คุยกับลิเวอร์พูลไว้คือ จะขอยืม ซัมเมอร์นะ ย้ำเพื่อนๆว่าไม่ใช่มกราซัมเมอร์นะ จะเป็นการขอยืมและให้ค่ายืมอ่ะ5ล้านปอนด์ บวกกับออปชั่นบังคับซื้ออีก 45 ล้านปอนด์ ซึ่งเขาบอกว่า the Reds ก็คือลิเวอร์พูลนะ are considering ก็คือกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะตอบรับตรงนี้ไหม เพราะว่าปัญหาของดาร์วินนูนเยสเรื่องฟอร์มการเล่นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็ยังแบบขุดฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาไม่ได้อะ กำลังพิจารณาอยู่ว่าจะรับข้อเสนอนี้ดีไหม มันก็เป็นข้อเสนอที่ไม่เลวเลย เพียงแต่ว่ามันจะเป็นขั้นเป็นตอนเนาะยืมก่อน1ซีซั่นแล้วค่อยซื้อขาดหลังจบซีซั่นเป็น obligation เพื่อนๆครับ มันจะมีถ้าใช้คำว่า option to buy อย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ มันแปลว่า ทางเลือก option มันแปลว่าทางเลือก ตัวเลือก นั่นแปลว่าไม่บังคับ จะเซ็นก็ได้ ไม่เซ็นก็ได้ เพื่อนๆจำไว้นะคำว่า option to buy ก็คือ มี option ซื้อขาดเนี่ย นั่นแปลว่าเลือกได้ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ แต่ถ้าเป็น obligation มันแปลว่าการบังคับซื้อครับ นั่นแปลว่า obligation to buy มันคือบังคับซื้อ นั่นแปลว่า เอาไป 1 ปีแล้วคุณต้องซื้อเลยนะหลังจบซีซั่น ถ้าเป็นแบบนี้มันก็การันตีว่าได้เงินแน่ๆหลังจบซีซั่นอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าย้ำว่าอันนี้คือดีลที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงซัมเมอร์หน้ามากกว่า นะครับส่วนอเล็กซานเดอร์อิซักหลายๆคนเชียร์เหลือเกินบอกลิเวอร์พูลเอาคนนี้เนี่ยถ้าเกิดปล่อยกองหน้าออกแล้วต้องซื้อกองหน้าใหม่เอาอันนี้โคตรคมปรับตัวได้กับอังกฤษหมดแล้วแล้วก็พิสูจน์ตัวเองแล้วกับนิวคาสเซิลซึ่งผมก็เห็นด้วยว่าเขา ดีอะเอาเป็นว่าดีมากๆอะผมก็ชอบแต่ปัญหาคือนี่ครับเทเลกราฟครับโดยนักข่าวที่ชื่อว่าลุคเอ็ดเวิร์ดนะครับรายงานในเทเลกราฟสื่อใหญ่อังกฤษยืนยันเลยว่านิวคาสเซิลตั้งมูลค่าอีซักเอาไว้ more than 150 million pound 150 ล้านปอนด์ more than แปลว่ามากกว่าเลยนะมากกว่า150ล้านปอนด์นี่คือสายข่าวนิวคาสเซิลเขาบอกแบบนี้เลยก็คือถ้าใครอยากจะมาล่าตัว มาสิ มีเงินก็มากูตั้งไว้150ล้าน มาเลยนะฮะ อารมณ์แบบว่ามาเลยโดยเขาเทียบจาก เนมาเนมาค่าตัวสูงสุดบนโลกใบนี้ที่เคยย้าย198เทียบกับ กองกลางที่เคยย้ายนะอย่างเอนโซเฟร์นันเดสนะครับย้ายจากเบนฟิก้ามาเชลซีก็106ดังนั้นด้วยฟอร์มและด้วยตำแหน่งที่เป็นกองหน้าอย่างอีซักพวกเขาเชื่อว่าอย่างต่ำก็ต้อง150เอาสิใครอยากได้มามีตังก็ค่อยมาคุยกันนะโอ้โหผมว่าเอาจริง150ก็แพงไปหน่อย เอางี้เลยเอาถ้าถามใจผมแบบราคากลางเลย ก็ต้องมี100อ่ะ เพราะนิวคาสเซิลเขาซื้อมาก็63แล้วอ่ะ แล้วเมื่อฟอร์มดีมันก็สามารถโก่งเกินกว่า63ผมว่าอย่างต่ำเลยนะ100ล้านถึงทางนั้นจะคุยด้วยแต่ไอ้150เนี่ยเป็นราคาขู่เว้ยเป็นราคาแบบ พวกฉันตั้ง150อ่ะแต่สุดท้ายเนาะคนเราซื้อของบางทีก็ต้องต่อรองใช่ไหมผมว่าประมาณสัก100ถึง120อาจจะจบได้คำถามคือลิเวอร์พูลจะกล้าจ่ายหรือเปล่า อันนี้สกุลเงินปอนด์ไม่ใช่ยูโรด้วยนะครับแพงมากนะครับ แพงโคตรๆเลยนะครับถ้าซื้อ หรือคิดว่ามีใครที่แบบ 50-60 ล้านแล้วมันก็ฝีเท้าเก่งไม่ได้ด้อยไปกว่า อีซักไหม อย่างเช่นชูอาเปโดไม่เกิน40ล้าน อย่างเช่น มามูสโอมามามูสไม่เกิน40ล้าน50ล้านเหมือนกันพวกนี้จะสามารถเล่นได้ดีกว่าไหมในราคาแค่นี้คุ้มค่ากว่าไหมอันนี้ทีมงานเราต้องวิเคราะห์แหละครับแต่ผมว่าถ้าลงด้วยแปะมา150แบบนี้ลิเวอร์พูลไม่น่าไปแตะอยู่แล้วฮะ ไม่น่าไปแตะต้องนะฮะ เดานะเดาใจทีมงานนะไอ้ราคาขนาดนี้นะฮะ ส่วน อันนี้เป็นเสื้อที่หลุดออกมาอีกแล้วครับของ Adidas แต่อันนี้เป็นเสื้อผู้รักษาประตูนะครับออกเป็นสีเขียวอ่อนฮะ แล้วก็ตรงปลายๆจะอ่อนไปอีกปลายแขนเสื้อกับตรงต้นตัวนะฮะเป็นไง สวยไหม ก็เป็นตัวที่หลุดออกมายังไม่ได้ 100% ขนาดนั้นแต่เป็นต้นแบบที่หลุดออกมา แต่เราเริ่มจะเห็นตัวนั้นตัวนี้หลุดมาเรื่อยๆแล้วแสดงว่าเริ่มเข้าใกล้แล้วเราจะได้เห็นตัวที่ใกล้ชิดใกล้เคียงกับความเป็นจริงขึ้นเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันง่ายๆจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับวันหยุดพักผ่อนแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ ใครที่อยากสมัครสมาชิก สนับสนุนช่องโคตรแอ็คหรือ Donate Super Chat Super Sticker ก็สามารถทำได้ ขอให้ทุกคนมีวันหยุด ความสุขกับวันหยุดพักผ่อนทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน ไลฟ์สดหลังเกม หรือไม่ก็ข่าวเช้าด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ